สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เป็นล้อ รีวิวล้อนะครับ เป็นล้อ n ห้า S R R ของเม้งนะครับ เป็นล้อเม้ง เป็นงานตัว เอ็ม เค ตัวแข็งนะทุกคนตัวเนี้ย เนี่ย Flow Forming ตัวแข็ง รีวิวว่ามันสูงประมาณไหน ใส่แล้วทรงประมาณไหนนะ รัดกับยาง แล้วเป็น เก้าครึ่ง สิบครึ่ง แล้วกับยางข้างหน้าเป็นสองสี่ห้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปดนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ยางแก้มขาว ดูล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า สี่สิบนะครับ นี่นะ เทียบกับสองหกห้า เก่าผมใส่สองหกห้า นี่นะ อันนี้เป็นแม็กเก่า สองหกห้า สองหกห้า สี่สิบ กับสองสามห้า สี่ห้า ตัวนี้ไม่ติด พอใส่ตัวนี้ปุ๊บ ใส่ตัวนี้ปุ๊บ ทรงรถ ทรงล้อมันใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนั้นมันทรงเล็ก อันนี้ขอบมันเต็ม ก้านก็เต็มนะ ตัวนี้ก้านเป็นก้านที่เต็มสุดแล้ว นะ ล้อไอ้ n ห้า นี่นะ n ห้า อีกตัวหนึ่งมันล้อก้านจะไม่เต็ม นี่ทรงรถก็โอเคนะ พอใส่ล้อตัวนี้เข้าไป ใส่ยางสองเจ็ดห้าเข้าไป ทำให้รถสูงขึ้นนะครับ แต่ก่อนใส่ยางสองหกห้า สองหกห้าไม่ ไม่ถู บรรทุกก็ไม่ถูซุ้ม อันนี้ไม่เหลือครับ อันนี้ลองมาแล้วนะ อันนี้ผม ลองแหนบมานะ ผมบรรทุกหนักมา แค่แม็กกับมอไซค์กับ อันนี้ก็ โอ้อย่างหนักครับ หลายโลนะ เนี่ย มีห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยเนาะ เจ็ดร้อยโลได้ มาดู นี่ผมใช้ยางลงสีนะ ลองแหนบบรรทุกมา ก็ยังกินนะทุกคน มีปัญหา โดดคอสะพาน ยางรองเพลามันอ่อนไปนะครับ ดู ดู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  แม่งกิน เห็นไหม กินยันเหล็กเลยนะครับ เลี่ยมเลย กินสีเลี่ยมเลย นี่ กินจนหาย ดุ้งเลยนะครับ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็เช็คดูว่าซุ้มเรามันสายเตี้ยไหม สายแคะไหม ต้องวัดระยะซุ้ม ดูว่าเราโหลดมันได้ระยะหรือเปล่าไม่งั้นมันจะกินอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็ คอสะพานก็อาจจะถูได้อันนี้ถู ถูจนทะลุนะครับ นะ ฝั่งนู้นก็ถูฝั่งนี้ก็ถู นี่เห็นไหม อ่ะดูดำๆฝั่งนั้นถูทะลุเลย เราต้องดูระยะ ว่ามันใส่ได้ไหมนะทุกคน กล้องไม่ค่อยโฟกัส นะ แต่ทรงกำลังดี มันหกออกห้านะทุกคน หกออกห้า มันก็จะยื่นออกมา ขวัญใจด่านตรวจครับไม่ต้องห่วง นี่นะ มันยื่นประมาณนี้เลย อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ประมาณนิ้วครึ่งหรือนิ้วสองนี่แหละ เป็นมีเนียมหกออกห้า นะ เอาไว้ในตัดน็อต หรือใช้อะแดปเตอร์เดิม อะแดปเตอร์เหล็กเป็น เท่าไหร่นิ้วนิ้วหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนิ้วหนึ่ง มันจะไม่ยื่นขนาดนี้ แต่เหล็กแพงกว่ามีเนียมนะครับผมก็งง ตัวนี้สองพันกว่าบาทหรือเปล่า นะ นี่ดูไว้ ใครที่ใส่ห้ารู แต่สวย ยอมรับว่าสวยครับใส่แล้วเต็มดี เพราะว่าเชฟ เป็นอะไรที่ถ้าล้อเล็กไม่สวยเพราะว่าซุ้มมันใหญ่ ซุ้มจะกว้างนะครับ ซุ้มกว้างแล้วก็ โหลดได้ไม่เยอะ ถ้าไม่วอลคัตซีก็ ไม่ได้นะครับถ้าทรงนี้ ถ้าระยะล้อเท่านี้เหลือ สองสาม นิ้วสอดคือนั่งเลยครับนั่งเพลาเลย นะ ถ้าไม่วอลคัตซีไม่ได้ ถ้าเป็นเชฟนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ พอได้ไหมครับ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับนี่นะสำหรับใครที่ใส่ ล้อห้ารู ยางสองเจ็ดห้านะ เชฟโหลด เลียๆโหลดเตี้ยๆท้องลายไปรุ่นท้องลาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ